ทั้งเรื่องของธารากาชาดใช่ไหมครับภาพรวมงานมีเรื่องกิจกรรมออกสลากกาชาดมีเรื่องนิสิตภัณฑ์ของศรีสะเกษนี่แหละจะจำหน่ายให้คนศรีสะเกษ พี่น้องถ้าจะหาของขวัญไปให้ผู้คนที่เคารพรักนะครับปู่ย่าตายายผู้ที่ท่านเคารพนับถือเนี่ยมองไปที่ร้านโอท็อปของ ศรีสะเกษนะครับในงานกาชาดเนี่ยเราก็ซื้อกระเช้าของโอท็อปเนี่ยไปให้ญาติพี่น้องเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันเงินไม่ไปไหนครับเงินจะวนเวียนอยู่ที่ศรีสะเกษเราครับ กิจกรรม
ช่วยเหลือประชาชนกลุ่มเปราะบางค่ะรวมทั้งผู้ประสบสาธารณภัยต่างๆองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจสถานศึกษาภาคเอกชนแล้วก็องค์กรด้วยนะคะเพื่อเป็นของรางวัลประจำร้านธารากาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะซึ่ง การเชิญชวนพี่น้อง ชาวศรีสะเกษนะคะและจังหวัดใกล้เคียง
เกษนะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับท่านนายอำเภอแล้วก็สื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านครับ
ครับก็เห็นภาพนะครับว่าสิ่งที่ท่านได้เป็นน้ำใจนะครับผ่านส่วนจากการท่องเที่ยวแล้วร้านค้าร้านอาหารนี่เปิดบริการพี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาลเนี่ยถือว่า
ก็โซนบริเวณจัดงานทั้งหมดเนี่ยเป็น safety zone นะกำลังทุกอย่างที่เราดำเนินการในจัดเนี่ยได้คือส่วนของรอบนอกนะครับบางครั้งเนี่ยในเรื่องของที่มาเที่ยวงานเนี่ยในบางส่วนก็อาจปกติของข้าราชการตำรวจนะครับในช่วงเทศกาลต่างๆเนี่ยเราต้องพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ รอบเมือง ซึ่งเราใช้กำลังในการดำเนินการแต่ละวันเนี่ยประมาณ เก้าร้อยนาย
ครับหอคอยที่อยู่ในการดูแลของเทศบาลเมืองศรีสะเกษนะครับก็ยังเปิดให้บริการก็เรียกได้ว่าเป็นวัดที่มีความโดดเด่นนะครับในเรื่อง
ษณุวัตถุค่ะ และท่านประธานหอการค้าจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
ให้พิธีกรได้สวมใส่ในวันนี้เป็นการประชาสัมพันธ์ผ้าทอมือ
ขาพญากรูปีค่ะ
ครับนี่คือความงดงามและก็ขอแสดงมุทิตาสักการะนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ในปีนี้ท่านได้เลื่อนสมณศักดิ์นะครับจากตาของหลวงพ่อขอรับนะครับ
ค่ะ
นะ
ลำดับต่อไปนะคะจากจังหวัดศรีสะเกษค่ะ เงินสดมูลค่า ห้าพัน บาท
จังหวัดหัวหน้าส่วนนะครับหน่วยงาน
แบ่งเป็นสองด้านได้นะคะเพื่อภาพออกมาได้สวยงามค่ะ
ครับ ครับ ท่านนายกท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับขอบพระคุณครับ
จังหวัดศรีสะเกษเนี่ยได้เตรียมงานเพื่องานเทศกาลปีใหม่สี่เผ่าไทยศรีสะเกษเนี่ย มาอย่างต่อเนื่องเกือบครึ่งปีที่เตรียมงานกันมาครับทีมงานของจังหวัดนะครับทุกภาคส่วนนะครับทั้ง ภาคราชการภาคเอกชนภาคประชาชนเราได้ประชุมปรึกษาหารือกันเพื่อการจัดงานครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ งานนี้ต้องปลอดภัยนะครับเราอยากจะเห็นงานที่ปลอดภัยแล้วก็งานนี้ก็บรรลุ บรรลุวัตถุประสงค์ของงานนะครับคือเป็นงานที่ทุกคนมีความสุขนะครับแล้วก็มาฉลองปีใหม่มาใช้ชีวิตปีใหม่ที่งานกาชาดอย่างอย่างมีความสุขแล้วก็วัตถุประสงค์อีกประการหนึ่งคือรายได้ทั้งหลายเนี่ยก็จะคืนกลับไปที่ พี่น้องชาวศรีสะเกษที่ตกทุกข์ได้ยากนะครับที่ต้องรับได้รับการช่วยเหลือนะครับแล้วก็อีกประการหนึ่งคืองานนี้ต้องยั่งยืนครับ งาน ของเราเนี่ย ปีนี้ต้องเป็นงานที่ เป็นภาพจำนะครับที่ปีต่อๆไปทุกคนก็อยากจะมาเที่ยวเหมือนกับที่พวกเราทุกคนที่ใช้ชีวิตอยู่ที่ศรีสะเกษ สมัยเด็กๆนะครับ นึกถึงงานกาชาดทีไรงานปีใหม่ทีไรก็อยากกลับมา
ครับ
อยากจะให้งานลักษณะนี้เนี่ยเป็นไปอย่างต่อเนื่องยั่งยืนเพื่อลูกหลานของเราเพื่อชาวศรีสะเกษของเราครับ ยืนยันอีกครั้งครับว่าศรีสะเกษพร้อมครับที่จะจัดงาน เทศกาลปีใหม่สี่เผ่าไทยศรีสะเกษในครั้งนี้ครับแล้วก็ยืนยันว่า ทุกภาคส่วนจะร่วมมือร่วมใจกันเพื่อให้เพื่อคืนความสุขนี้ให้กับพี่น้องศรีสะเกษทุกคนครับเชิญชวนทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับ
ครับนี่คือความกรุ